สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กมาจอเร็ตมาให้ชมกันอีกแล้วนะ เป็นรถที่วางจำหน่ายในเซ็ตตรุษจีนของเดือนกุมภาพันธ์นะนี่ครับเป็น premium car คันที่พี่กิตเอามาให้ชมอันนี้ก็คือ Range Rover Evoque นะ นะครับเป็นคันสีดำล้อใบพัดยางแจ่มนะครับเปิดท้ายได้หลังคาสีแดงครับทุกคนนะนี่ครับจัดจำหน่ายในประเทศก็เป็นบริษัทซิมบาทอยประเทศไทยคันละ129 บาทครับมีจำหน่ายอยู่เซเว่นช่วงนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยครับทุกคนครับแกะออกมาดูกันเลยครับทุกคนโอ้โหคันสีดำโอ้โหนี่ครับ ยังสวยเลยครับทุกคนโอ้โหดำด้านนะเป็นสีดำด้านหลังคาสีแดงครับทุกคนโอ้โหนะอ่ะมาดูที่ใต้ท้องรถครับนี่ครับใต้ท้องรถมีรายละเอียดบอกนะนี่ครับ Range Rover Evoque นะโอ้นะ นะครับมาดูด้านหน้านี่ครับนี่นะบริเวณด้านหน้าจะมีตัวหนังสือครับ Range Rover นะนี่ Range Rover อยู่บนฝากระโปรงไฟหน้าแบบพลาสติกนะอู้กระจังหน้าโคตรเท่เลยครับเนี่ยนี่ครับช่วงกระจังหน้านะโอ้โหอย่างเท่เลยครับนะดูบึกบึนด้วยตัวรถสีดำครับ นี่สีดำทั้งหมดยาวไปบนหลังคานี่เป็นหลังคาแดงนะกับฝาท้ายสีแดงครับทุกคน นี่ ด้านข้างนะ นี่เป็นล้อใบพัดสีเงินโคตรแจ่มครับทุกคน นี่โอ้อย่างแจ่มนะอ่ะด้านหลังครับนี่ฝาท้ายนี่เปิดขึ้นได้ครับทุกคนนะนี่เปิดขึ้นได้นะมีตัวหนังสือ Range Rover นะอยู่ตรงฝาท้ายนี่ครับนะก็ไฟด้านหลังครับไฟท้ายนะโอ้แจ่มมากครับคันนี้นะโอ้นี่เข้าท่าเลยครับน่าสะสมเลยครับนี่ คันสีดำด้านยังสวยครับทุกคน เดี๋ยวพี่กิตลองวิ่งดูซะหน่อยนะคันสีดำนะเป็นไงครับทุกคน โอ้ โอ้ใช้ได้นะระบบโช้คอัพของ Range Rover Evoque ก็ ค่อนข้างดีเลยครับนะนี่เอาไปวิ่งรางนี่โคตรแจ่มนะเป็นรถที่โช้คอัพใช้ได้แล้วก็น้ำหนักได้เลยครับนะสำหรับ Range Rover Evoque นี่ก็เคยทำออกมาแล้วเนาะสองแบบนะก่อนหน้านี้ก็จะมีเนี่ยครับ คันสีน้ำเงินนะครับนี่นะสภาพก็จะเยินนิดนึงนะคันนี้พี่กิตเอาไปแข่งรางมานะครับได้ที่หนึ่งด้วยนะ คันนี้แข่งรางนี่แจ่มนะเข้าที่หนึ่งบ่อยนะครับมีโช้คอัพดีนะแล้วก็น้ำหนักรถก็พอดีด้วยนะนี่ครับมีคันออกสีน้ำเงินคันนี้นะโอ้นะนี่ครับ Range Rover นะแล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นคันสีส้มครับทุกคนนี่นะ รุ่นแรกๆนี่ยังเป็นล้อธรรมดาอยู่เลยนะครับทุกคน นะครับคันสีส้มนี่ก็แจ่ม Range Rover นะโอ้นี่ สวยสวยรุ่นนี้นะครับทุกคน นี่เปิดท้ายได้นะ <laughs> นะครับแล้วก็นี่ครับ สีล่าสุดแบบล่าสุดก็เป็นสีดำด้านนะครับ ล้อแบบใหม่แล้วนะเปลี่ยนเป็นล้อใบพัดนะโคตรแจ่มเลยครับทุกคน นะครับ นี่เปิดท้ายโอ้โหเข้าท่าเลยครับนะ ไปจัดกันได้ครับมีจำหน่ายอยู่ 7-Eleven ช่วงนี้เลยนะคันละ129 บาทครับทุกคนครับ ถ้าชอบก็ไปจัดกันได้ครับสำหรับ Range Rover Evoque ครับคันสีดำด้านหลังคาแดงนะโอ้ล้อใบพัดยังแจ่มครับมีขายอยู่เซเว่นช่วงนี้เลยครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนกับ Range Rover Evoque สวัสดีครับ